สามารถรองรับน้ำหนักได้มากสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัม เรามาดูมือจับกันนะครับ มือจับก็จะเป็นสแตนเลส มีความทนทานและแข็งแรงมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับกับ Factory เก้าพันหนึ่ง นะ วันนี้ก็จะมีรถเข็นเครื่องมือช่างติดล้อจากแบรนด์ TANKO แบรนด์อันดับหนึ่งของไต้หวันนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันทนทานและแข็งแรงยังไงนะครับ ไปเลย รถเข็นสแตนเลส TANKO รุ่น EKA สาม MS สามารถรองรับน้ำหนักได้มากสุดถึง สี่ร้อย กิโลกรัม มีความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร ลึก สี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ความสูง แปดสิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะ ชั้น สอง สามารถปรับระดับได้ความต้องการนะครับ สูงหรือต่ำนะ ทุกชั้นสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัม ตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับ ใส่พวกน็อตอะไรหรืออะไรที่เราต้องการใส่เก็บไว้ตรงนี้ได้เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน เรามาดูมือจับกันนะครับ มือจับก็จะเป็นสแตนเลส มีความทนทานและแข็งแรงมากนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของฮุกนะครับ ใส่ไว้แขวนเครื่องมือตามความต้องการของเรานะ เรามาดูส่วนล้อกันล้อก็จะเป็นขนาด สี่ นิ้วนะ แล้วก็มีที่เหยียบ ไว้สำหรับเบรกนะครับ แบบล็อกในความต้องการแล้วถ้าเราจะปลดล็อกเราก็เหยียบอันนี้ชั้นบนนะ โอเคแล้วเราไปดู insert กันต่อได้เลยนะครับ